กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะดาบพิฆาตอสูรเวอร์ชั่นใหม่นะแต่เป็น store นอกนะพาส่องตัวละครใหม่นะก็เดี๋ยวจะได้ เพื่อนๆจะได้บอกโอ๊ยเมื่อไหร่มันจะมาครับมันมีจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวให้ดูเลยนะผมเนาะก่อนจะไปดูกันนะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดนะไม่ ไปดูได้ที่เว็บไซต์หลักของเรานะ otopup.com นะ ส่วน Black Clover นะรับเติมทุกแพ็คเลยยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะใครใบกระชาหมดใบขาวหมดมาเติมร้านเราได้ยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะแพ็คตามนี้เลยนะผมแล้วก็ไลน์เฟซบุ๊กเว็บไซต์นะถนัดทางไหนก็ทักมาที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up นะอย่าลืมแพ็ค นี่นะวันพังแมงเราด้วยเนี่ยแล้วก็ Solo Leveling ก็ไม่แน่นะเดี๋ยวผม ถามลูกพี่ผมแล้วก็เพจว่ารับเติมไหมนะเพราะว่ามันเป็น soft launch วันแรกนะเดี๋ยวรอเกมเปิดก่อนนะผมถามให้นะ เติมเกมเติมถูกต้องโอท็อปอัพ มา หลายๆคนก็ อันนี้ผมไข่ทิ้งไว้นะฮะไม่ต้องไปตกใจว่าทำไมพลังน้อยจังอะไรตัวละครมีแค่นี้อะไรเงี้ยเนาะ พวกผมก็เก็บเพชรไว้ประมาณ 10,000นะฮะ นี่เซิร์ฟนี้หลับตามี2ตัวนะฮะ ก็ยังไม่ได้ทันทำอะไรมากมายเนาะด่านก็ ยังไม่ได้ขุดคุยเยอะแยะมากมาย ไม่ได้เข้ามาเก็บของทำอะไรเลยนะมาดู ทิ้งไว้เฉยว่ามันมีตัวละครไหมนะฮะ เดี๋ยวไหนๆก็มาแล้วขอเก็บสักหน่อยวะ เดี๋ยวดูที่มันมีพับจอแบบบ้านเราไหม เอ้ยมีนี่หว่าทำไมตอนนั้นเราไม่เห็นวะ เอาละครับอยู่ตรงไหนครับผม อยู่ตรงนี้นะครับเข้าตรงนี้ก็ได้นะดาบซามูไรก็ได้ นะมันจะเห็นกิจกรรมทุกหมดทุกอย่างนะฮะที่จะมาในอนาคตนะผม ก็จะเป็นการ ตีนู่นตีนี่ทำนั่นทำนี่นะครับผมแล้วเอามาเปิดจิ๊กซอว์เนาะ ประมาณนั้น อันนี้ก็ตีบอสนะฮะ อันนี้ก็ login ไม่มีอะไรแต่อันนี้มีแน่นอนนะนี่ไง ตรงนี้แหละครับใช้ใบพิเศษเหมือนแนวตั้งเลยนะครับผม นี่ใบพิเศษเหมือนแนวตั้งเลยนะครับ จะได้จากไหนก็น่าจะได้จากกิจกรรมต่างๆนะครับผม ตอนนี้ในตู้มีอะไรครับผม เทนงู ไอเนี่ยครับไอนี่แหละไอเนี่ยเก่ง ไอหัวขาวเนี่ย อันนี้แท้ง อันนี้จำไม่ได้มันเก่งขนาดไหนวะแนวตั้งมันมีอยู่นะฮะตัวนี้ แล้วก็อันนี้ ร่างไฟนี้ ยังไม่เคยเห็นเนาะ กดดูได้ป่ะวันนี้ อากาศะ นี่ฮะหลายๆร่าง อันนี้มันร่างไฟอีกร่างหนึ่งนะเนี่ยนะคนละแบบนะเนี่ย มีประมาณนี้ครับผม นี่ โอบาไนณตอนนี้แจมๆก็จะมี เป็นงูที่มานะครับผมหัวขาว ไอตัวนี้ ไอ้นี่นะครับตัวที่4ตัวที่5เนี่ย5ตัวเนี้ยที่ใหม่ที่สุดเลย อยากลองอันนี้มา มีฟรีไหมไม่มีฟรี นี่ไง แปล skill ให้เลยเนาะ ง่ายๆ โอ้โห คร่าวๆนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ไอ้ยะ skill มันนึง เดี๋ยวหา Google Lens ก่อน เห็นแล้วตกใจเลยแต่แปลมันก็ค่อนข้างตรงกว่าไทยนะ เนี่ยทันจิโร่ร่าง คามาโดะเนี่ยนะน่าสนใจมาก โจมตีศัตรูที่มีพลังชีวิตสูงสุดเห็นไหมเพียงครั้งเดียวสร้างความเสียหาย300สร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก300 ATK นะฮะหากพลังชีวิตของปัจจุบันของเป้าหมายสูงกว่าตัวคุณเอง ขณะที่อยู่ในสถานะอมตะ ทักษะนี้จะทำลายศัตรูฟื้นฟูตัวเองด้วย50ของเกจมานานะฮะ ฟื้นฟู ตัวเองด้วย50 fury นะฮะก็คือเกจมานานั่นเอง นะฮะและเอฟเฟกต์ rebirth จะคงอยู่จนกว่าคุณจะดำเนินการ ครั้งถัดไปนะฮะ นี่ฮะร่างนี้นะครับ อ้าว อันนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มธรรมดาส่วน skill 3เนี่ย นี่เลยร่างนี้ที่ผมอยากให้ทุกคนดูนะ การโจมตีปกติโจมตี3ตัวแบบสุ่ม สร้างความเสียหาย 65% ATK โดยมีโอกาส 50% และเอฟเฟกต์การเผาไหม้เห็นไหม เท่ากับ 65% ของ ATK 2 turn ก่อนโจมตีทีมเผาไหม้ต้องมีมันเนี่ยถึงมีมันตัวเดียวก็เก่งแต่จะหาตัวซ้ำจากไหนนี่แหละ สร้างความเสียหายเท่ากับ 5% ของพลังชีวิต สูงสุดของเป้าหมาย โอ้โห ต้องเลือกเอาแล้วก็มาแปลเอานั้นลำบากนะ นี่เมื่อได้รับความเสียหายถึงขั้นเสียชีวิตคุณจะได้รับเอฟเฟกต์นะ Immortal นะที่จะยังคงอยู่กระทั่งจนกว่าจะทำครั้งถัดไปของคุณฟื้นฟูให้ 50% Fury และเพิ่มภูมิคุ้มกันอย่างถาวร 15% พร้อม กับเพิ่มการโจมตีอีก 4% สำหรับการระดับเผาไหม้ที่มีคุณมีศัตรูทั้งหมด เมื่อถึงตาคุณที่ต้องตะลึงก <laughs> ลายเป็นหิน คุณก็ยังเป็นจุดสิ้นสุดของ turn โอ้ดูมันแปลว่ะ เอาเป็นว่านะฮะพามาส่องประมาณนี้เดี๋ยวมันเข้าไทยมาแน่นะฮะ ตั๋วไม่แน่ใจนะฮะจะต้องซื้อ นี่โอ้โห 5,000 เพชรต่อ5ตั๋ว ผมอุตส่าห์ดองไว้ถ้าซื้อไปผมก็จบ 2,500 นี่พอคือนะฮะ10 ใบนี้กูจนเลยนะครับผมเนี่ย แล้วก็สามารถใช้เพชรม่วงเติมเปิดได้เห็นไหม28 เม็ด20 ใบ52 เม็ดม่วง40 ใบนะฮะแถมได้เพชรอีก ก็ใช้ตั๋วตรงนี้ได้ใช้เพชรเติมเปิดได้ นี่แหละปัญหาที่ผมบอกไง เราคิดดูว่าแพงมากนะฮะไอ้ 2,500 รอบแรก5 อันเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอก แล้วดูเปอร์เซ็นต์การออก 1.79% 20,000 คือ 20,000 โอ้โห 0.03 ผมกลัวจะอ่อยพวกธรรมดาเนี่ยตรึมเลยนะเนี่ย แต่ของในตู้มันก็มีเยอะอยู่นะ เพจเนี่ยสำคัญเลยเนี่ยอเนกประสงค์มีนะเนี่ย เศษอาวุธ อาวุธแดงก็มี โอ้แต่ว่าแพงมากแพงกว่าแนวตั้งหลายขุมเลยนะ เนี่ยถ้าผมจะเปิดดูดิผมมี10,000เกือบหมดแล้วอ่ะเนี่ย ก็คิดดีๆแล้วกันใครจะเปิดตู้นี้นะ แม่งหาโคตรยากเลยนะผม แล้วก็ตู้ธรรมดาก็ปกตินะผมเนี่ย เปิดตู้ธรรมดายังปลอดภัยกว่า ใช่ไหม ว่าเกมนี้มันเน้น มันเน้นตัวซ้ำอ่ะไปเปิดอย่างนั้นมันก็ตายพอดีเรา ซื้ออย่างนี้ดีกว่า ถูกประหยัด <laughs> ใช่ไหม ประหยัดและถูก ปลอดภัยไร้กังวล นี่ก็แพ็คเติมเหมือนเดิมเลยนะฮะ ปลอดภัยไร้กังวล เปิดกระชาส่งท้ายให้ดูก่อน ไม่รู้จะมาตอนไหนนะแต่ว่าคืนนี้รอดู5 ทุ่มนะ แค่นี้ก็เกลือแล้วเนี่ย วันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ ประมาณนี้แล้วกันพามาส่องตัวละครเนาะก็กดตรงนี้ก็ได้เนี่ย ตัวนี้แม่งเก่งถ้าไม่เอาตัวนี้ก็ นี่ลองตัวนี้ดูดิ ไหนๆก็มาแล้ว ปาด skill ยาวเป็นหางว่าวเลย ภูมิคุ้มกันของตัวเอง 10% เป็นเวลา3 turn จากนั้นโจมตี ศัตรูทั้งหมดสร้างความเสียหาย 100% พร้อมเอฟเฟกต์เลือดออกโอ้โห 150% เป็นเวลา2 turn หากโจมตีติด critical สร้าง layer effect bleed เพิ่มเติมอีก1ชั้น ค่า lag ของเป้าหมาย 15 ในเวลาเดียวกัน ลดเกจ mana เป้าหมายด้วย ทำให้เป้าหมายอยู่สถานะ อ่อนแอเป็นเวลา2 turn โอ้โห จุดอ่อนเพิ่มเติมของการเสียหายที่ทำได้ รวมถึงการเผาไหม้พิษเลือดไหลไม่ซ้อนทับกัน มีอ่อนแอ มีลดเกจ อันนี้การโจมตีปกติจะโจมตี2คนที่มีพลังชีวิตน้อยที่สุด สร้างความเสียหาย 75% พร้อมเอฟเฟกต์เลือดออกนะฮะเป็นเวลา1 turn หากโจมตีแบบ critical ทำให้เอฟเฟกต์เลือดออกเพิ่มเติมอีกครั้ง โอ้โห อันนี้เลือดไหลเว้ย เดี๋ยวมาค่อยแปล skill แล้วกัน เอาคร่าวๆไป2ตัวก่อนเนาะ เมื่อสุขภาพของตัวเองต่ำกว่า 80% เพิ่ม critical 20% และโจมตี 20% เป็นเวลา3 turn หาก จากนั้นมีโอกาส 85 จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา2 turn เปิดใช้งาน1ครั้งต่อการต่อสู้ โอ้อันนี้ ไม่เก่งเลย ถ้าเปิดใช้งานได้ตลอดก็ดี แต่อันนี้1ครั้งต่อการต่อสู้นะฮะ แต่อาจจะเก่งในเรื่องของการลดเกจนะฮะ เลือดไหลลดเกจ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ประมาณนั้น ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ มาส่อง เซิร์ฟนอกไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวจะ ใช้เพชรกันหมด ไม่รอเปิดตัว limited กันบ้างนะฮะ ยังไงก็พบกันใหม่ สวัสดีครับผม